สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ล่องมาเจาะลึกเนื้อหาหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นข้อความจากหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง การใช้คำพูด ดูเหมือนจะเน้นเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แบบอาจจะเปลี่ยนผลลัพธ์การสื่อสารได้เลยนะ ลองมาดูกันครับว่ามีเคล็ดลับอะไรที่เราพอจะหยิบไปใช้ได้บ้าง
ค่ะ ใช่เลยค่ะ บางทีแค่เราปรับคำนิดหน่อยจริง ๆ นะคะ ผลลัพธ์มันต่างไปเลย แบบว่าจากที่เขาจะปฏิเสธ อาจจะกลายเป็นตอบตกลงก็ได้ซึ่งมันเป็นพลังของคำพูดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนิดนึง
ครับ ในเนื้อหาที่ได้มาเนี่ยมีหลักการหนึ่งผมว่าน่าสนใจนะ คือ การเปลี่ยนคำขอร้องธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้มันมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น เขามี 3 ขั้นตอนง่าย ๆ เลยคือ 1. ให้หยุดคิดก่อน อย่าเพิ่งพูดสิ่งที่อยากได้ออกไปทันที 2. คือลองเดาใจอีกฝ่ายดูว่า เอ๊ะ เขากำลังคิดอะไรหรือต้องการอะไร แล้วก็ 3. ค่อยสร้างคำขอที่มันดู win-win ทั้งคู่ คือเขาก็ได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์ หลักการนี้ฟังดูเหมือนเน้นเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเรามาก ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือการเปลี่ยนมุมมองจากตัวเองเป็นหลักเนี่ยไปโฟกัสที่อีกฝ่ายก่อน ซึ่งแนวคิดนี้นะคะ ในเนื้อหาก็ขยายออกมาเป็นเทคนิคย่อยๆ อีก ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้คนคล้อยตามเราง่ายขึ้น เขาพูดถึงตั้ง 7 เทคนิคอะนะคะ
โห7เทคนิคเลยเหรอครับ มีอันไหนที่แบบดูน่าสนใจเป็นพิเศษ หรือว่าอาจจะ ขัดกับความรู้สึกทั่วไปของเราบ้างไหมครับ
มีหลายอันเลยค่ะ น่าสนใจมาก ๆ ขอยกตัวอย่างสักสองสามอันที่เห็นภาพชัด ๆ แล้วกันนะคะ เทคนิคแรกเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายชอบค่ะ คือแทนที่เราจะพูดถึงแต่สิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ ก็ลองเปลี่ยนไปอ้างอิงสิ่งที่อีกฝ่ายน่าจะสนใจดู อย่างเช่น แทนที่จะชวนตรงๆเลยว่าไปเดทกันนะ อันนี้มันดูมุ่งแต่ความต้องการเราฝ่ายเดียวเนอะ ก็ลองเปลี่ยนเป็นเออพอดีว่ารู้จักร้านพาสต้าเปิดใหม่อยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากเลยนะ ไม่ทราบว่าพอจะสนใจไปลองทานด้วยกันไหมคะ แบบนี้
อ๋อ
ค่ะ โอกาสสำเร็จมันก็จะสูงกว่า เพราะเราเริ่มจากสิ่งที่เขาน่าจะ ได้รับประโยชน์หรือความสุขกลับไป คือใช้หลักความชอบหรือ liking principle ที่เขาว่ากันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือไม่ได้เริ่มที่ตัวเราเอง แต่ไปเริ่มที่ความสนใจของอีกฝ่ายก่อน น่าคิดนะครับ ปกติเราก็มักจะ พูดแต่สิ่งที่เราต้องการออกไปตรงๆเลย แล้วเทคนิคอื่นล่ะครับ มีอะไรอีก
อีกอันที่น่าสนใจนะคะ คือเทคนิคที่ 4 อยากเป็นที่ยอมรับค่ะ พื้นฐานเลยคือมนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องการการยอมรับจากคนอื่นจากสังคมอยู่แล้ว ทีนี้การใช้คำพูดที่แบบว่า แสดงความชื่นชม หรือยอมรับความสามารถของเขา ก่อนที่เราจะขออะไรบางอย่างเนี่ยมันจะช่วยเปิดใจเขาได้มากเลยค่ะ อย่างเช่น เวลาจะขอให้ใครช่วยทำงานนอกเวลา แทนที่จะถามห้วนๆไปเลย ก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็น โห โปรเจกต์ที่คุณทำอยู่ตอนนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ช่างประทับใจจริง ๆ ไม่ทราบว่าพอจะรบกวนช่วยดูงานส่วนนี้เพิ่มนอกเวลาได้ไหมคะ
อืม อืม
ค่ะคำชมที่มันออกมาจากใจจริงเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอยากช่วยเรามากขึ้น เพราะมันไปตอบสนองความต้องการลึกๆ ที่อยากได้รับการยอมรับนี่เองค่ะ
แต่การชมแบบนี้มันก็ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ ไม่ให้ดูเหมือนประจบสอพอเกินไป มันต้องมีความจริงใจมากๆเลย
แน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ความจริงใจเป็นพื้นฐาน ไม่งั้นอาจจะได้ผลตรงกันข้ามเลยนะคะ ทีนี้มาถึงเทคนิคสุดท้ายที่อยากยกตัวอย่างวันนี้ คือเทคนิคที่ 7 ขอบคุณค่ะ คำนี้ดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่ว่าทรงพลังมากๆเลย การใช้คำขอบคุณนำหน้าประโยคเนี่ยสามารถเปลี่ยนเรื่องที่อาจจะเป็นคำสั่ง หรือเรื่องที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจเนี่ยให้มันดูนุ่มนวลลงเยอะเลย แล้วก็สร้างความรู้สึกร่วมมือได้ดีกว่าด้วยค่ะ อย่างในห้องน้ำสาธารณะเนี่ยแทนที่เราจะติดป้ายแข็งๆว่าโปรดรักษาความสะอาด
ครับครับ
ลองเปลี่ยนเป็นป้ายที่เขียนว่า ขอบคุณที่ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ มันให้ความรู้สึกเชิงบวกมากกว่า แล้วก็กระตุ้นให้คนอยากจะทำตามมากกว่าด้วย เหมือนเราสร้างบรรยากาศของความร่วมมือไปล่วงหน้าแล้วอะนะคะ
อืแค่คำว่าขอบคุณคำเดียวนำหน้าประโยคเนี่ยเปลี่ยนความรู้สึกได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ นอกจากเรื่องการปรับคำขอแล้วเนี่ยการเลือกใช้คำทั่วๆไปในบทสนทนาเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบได้เหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างแนวคิดเรื่องคำทรงพลังที่ในเนื้อหานี้พูดถึงอันเนี้ยมันคืออะไรเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากโครงสร้างประโยคขอร้องแล้วเนี่ย ตัวคำที่เราเลือกใช้เองก็มีพลังในตัวมันเองนะคะคำทรงพลังในที่นี้ก็คือคำที่ถูกเลือกมาแล้วว่า มันสามารถกระตุ้นอารมณ์ หรือสร้างความรู้สึกที่มันเข้มข้นได้มากกว่าคำธรรมดาทั่วไป ในเนื้อหาเขาก็ยกตัวอย่างเทคนิคการสร้างคำพวกนี้ อย่างเช่นเทคนิคคำซ้ำ การพูดซ้ำๆเช่น อร่อย อร่อย หรือสุดยอดสุดยอดนะคะ มันช่วยเน้นย้ำความรู้สึกให้มันชัดเจนขึ้น
อืมอืม
หรือว่าเทคนิคเซอร์ไพรส์ที่เขาแนะนำให้ใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจนะคะ ต่อท้าย เช่นคำว่ารักนะ แบบมีเครื่องหมายตกใจ มันก็จะให้ความรู้สึกที่หนักแน่น แล้วก็ส่งผลต่อใจได้มากกว่าคำว่า รักนะ แบบเรียบๆเฉยๆค่ะ แนวคิดก็คือการเลือกใช้คำแล้วก็วิธีนำเสนอที่จงใจสร้างผลกระทบทางอารมณ์ให้มันแรงขึ้นนะคะพอเห็นภาพไหมคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย แสดงว่าไม่ใช่แค่เนื้อหาที่เราจะสื่อสารออกไป แต่ว่ารูปแบบแล้วก็คำที่เราเลือกใช้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย สรุปแล้วก็คือการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในการใช้คำพูดของเรา โดยที่เราหันไปคำนึงถึงมุมมอง แล้วก็ความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นหลักเนี่ย มันสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจริง ๆ นะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญมันก็คือการเปลี่ยนโฟกัสจากฉันต้องการอะไรเป็น เอ๊ะ อีกฝ่ายรู้สึกยังไงนะ หรือเขาต้องการอะไร แล้วก็เราจะหาจุดร่วมที่มันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายได้ยังไง ทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่ออาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราจะเอาเทคนิคพวกนี้ไปปรับใช้ยังไงดี แต่ลองสังเกตดูไหมคะว่า ในแต่ละวันเนี่ยมีใครกำลังใช้เทคนิคอะไรแบบเนี้ยกับเราอยู่บ้างหรือเปล่า การรู้เท่าทันก็น่าจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของการสื่อสารที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ